เดี๋ยวต่อไปก็จะไปพรีวิวเกมกับเบอร์ลี่เลยนะครับซึ่งเกมกับเบอร์ลี่เนี่ย บอกวันเวลาในการแข่งก็คือจะแข่งกันในวัน พรุ่งนี้นะครับ30 กันยายน 2566 เวลา 3 ทุ่มถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier League Football 6 ถ้าเปิดกล่อง True Vision น่าจะ True Premier League Football 4 นั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครดูผ่าน True ID ก็เปิด TPF 6 นะฮะนี่คือเกมแรกที่เราเตะวันเสาร์3ทุ่มเหมือนชาวบ้านเขาสักทีนะฮะจากที่6เกมแรกไม่มีเตะวันเสาร์3ทุ่มเลยนะฮะเนี่ยคือคู่นะคือแมตช์แรกที่เราได้มาเล่นในเวลานี้สักทีคือรอจนถึงนัดที่7เลยนะฮะพอจะได้เตะในเวลานี้กับชาวบ้านเขาบ้างนะฮะ สถิติในการเจอกันหนหลังสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อ2ฤดูกาลประมาณ2ฤดูกาลที่แล้วฤดูกาล 20-21 นะฮะถ้าใครจำกันได้ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เราเองก็ไม่ค่อยสู้ดีนักและเรามาเจอเบอร์ลี่และสามารถเก็บชัยชนะได้คือเปิดฤดูกาลและชนะได้ เป็นเกมแรกของฤดูกาลอ่ะถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นได้ประตูชัยจากคาร์ลวิลสันตอนที่เล่นในเซนต์เจมส์พาร์คแล้วก็ไปเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือนัดสุดท้ายของฤดูกาล ที่บ้านของเบอร์ลี่ก็คือ เทิร์ฟมัวนะฮะและเราบุกไปชนะเขาได้ 2-1 ส่งเขาตกชั้นน่ะ <laughs> เมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาล21ถึง22นะฮะสถิติในการเจอกันช่วงหลังต้องยอมรับว่าเราเหนือกว่าเขาเยอะนะเจอกัน5เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็เป็นการชนะ4หนหลังสุดที่เจอกันด้วยนะครับในขณะที่เบอร์ลี่เองเนี่ยท่านนับเฉพาะในการบุกเยือนนิวคาสเซิล9เกมหลังสุดก็ไม่ชนะเลยนะครับเสมอ4แล้วก็แพ้ไป5ครั้งสุดท้ายที่บุกชนะนิวคาสเซิลได้ถึงถิ่นเนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1976 หรือว่าเมื่อประมาณ เกือบ50 ปีที่แล้วซึ่งผมน่าจะยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลยนะครับ ส่วน ผลงานของนิวคาสเซิลในช่วงหลังนี่ก็ต้องยอมรับว่าเราดูดีขึ้นอย่างชัดเจนอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเราไม่แพ้ทุกรายการมา4นัดติดต่อกันนะครับแล้วก็ใน4นัดนี้เราไม่เสียประตูเลยนะครับแล้วก็ยิง6เกมแรกของพรีเมียร์ลีกมากที่สุดในรอบเกือบ20 ปีนะนั้นตั้งแต่ฤดูกาล 94-95 ในยุคของเควินคีแกนซึ่งตอนนั้นอ่ะเล่น6เกมแรกยิงไป22ลูกนี่6เกมแรกเรายิงไป16ลูกนะครับก็มากสุดในรอบกว่า2ทศวรรษ เกือบ3ทศวรรษได้ซ้ำนะครับแล้วก็ชนะเกมลีกถ้านับเฉพาะในบ้านเนี่ยก็ชนะ3จาก5เกมหลังสุดนะครับแล้วก็จากนัดล่าสุดที่เรายิง8ลูกใส่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เนี่ยถือว่าเป็นทีมเยือนที่ ยิงประตูใส่คู่แข่งต่อเกมมากสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกเป็นอันดับ 2 นะรองจากเลสเตอร์นะครับเพราะเลสเตอร์ยิง 9 ลูกใส่เซาแธมป์ตันที่เซนต์แมรี่แต่ว่าสถิติที่เราเกิดใหม่คือเป็นเกมเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกที่ มีคนยิงในทีมเดียวกันถึง 8 คนแบบไม่ซ้ำหน้ากันนะอันนี้เราทำได้เป็นทีมแรกนะครับทีนี้มันก็จะต่อเนื่องจากสิ่งที่พูดไปว่าอ่ะนัดล่าสุดเรายิงไป 8 ลูกนะเฉพาะเกมลีกนะ ในบรรดา 13 ทีมหลังสุดเนี่ย ทีมที่ยิงคู่แข่ง 8 ลูกในลีก 13 ทีมหลังสุดนะฮะมีทีมเดียวที่ไม่สามารถชนะคู่แข่งหลังจากที่ยิงคู่แข่งไป 8 ลูกได้ คิดว่าเป็นทีมไหน <laughs> ก็นิวคาสเซิลนั่นแหละนะครับก็คือย้อนกลับไปฤดูกาล 99-2000 นะหลังจากที่เราถล่มเชฟฟิลด์อีกเชฟฟิลด์หนึ่งคือเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะฮะถล่มเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไป 8-0 นัดต่อมาเราไปแพ้ลีดส์ 2-3 นะครับทีนี้มาดูผลงานแบบเรียงคนบ้างแอนโทนีกอร์ดอนมีส่วนถึง 5 ประตูจาก 7 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกจากผลงานยิง 3 และแอสซิสต์ไป 2 ซึ่งมากกว่า 47 เกมก่อนหน้านี้รวมกันก็คือย้อนกลับไปตั้งแต่อยู่เอเวอร์ตันด้วยนะครับแล้วก็ในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาเป็นคนพาบอลไปกับตัวได้มากถึง 432 เมตรถือว่ามากสุดของนิวคาสเซิลนับตั้งแต่ ปี 2020 ตอนนั้นแซมแม็กซิแมงเนี่ยทำเอาไว้ 456 เมตรในเกมที่เล่นกับสเปอร์นะครับในขณะที่คีแรนทิปเปียนะฮะเป็นคนที่ทำแอสซิสต์ใส่หัวเพื่อนมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกปี 2023 คือนับเฉพาะปีปฏิทินนี้เขาทำแอสซิสต์ให้เพื่อนมงไปแล้ว 6 ลูกนะครับมากกว่าทุกคนในลีกแล้วก็ 7 แอสซิสต์หลังสุดที่ทิปเปียทำได้เนี่ยเป็นการจ่ายเข้าหัวเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าติดต่อกันมากสุดในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่แมตต์ริชชี่นะแมตต์ริชชี่เป็นเจ้าของสถิติก่อนหน้านี้ที่แอสซิสต์เข้าหัวเพื่อนได้ถึง 8 ลูกติดต่อกันนะครับก็คือในช่วงที่ เล่นให้นิวคาสเซิลระหว่างปี 2017 ถึง 2019 คือย้อนกลับไปในช่วงที่เพิ่งขึ้นชั้นมาใหม่ๆในยุคของราฟานะฮะ ส่วนคาร่าวิลสันเนี่ย โอ้นี่ก็เป็นคนที่ชอบยิงเบอร์ลี่มากนะเพราะว่าเจอกัน 2 หนหลังสุดที่เจอกันเมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยวิลสันยิงใส่เบอร์ลี่ไป 3 ลูกนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีสถิติที่ดีในระยะหลังในการเจอกับเบอร์ลี่นะฮะจริงๆถ้าย้อนกลับไป ตอนที่เล่นในเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ย นับเจอกันเซนต์เจมส์พาร์ค2หนหลังเนี่ย วิลสันก็ยิงใส่เบอร์ลี่ไป3ลูก <laughs> ในการเจอกันในพรีเมียร์ลีก 4 นัดหลังสุดนะฮะ วิลสันยิงไป5ลูก <laughs> ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าแกจะได้ลงหรือเปล่านะครับส่วนเบอร์ลี่นะฮะเบอร์ลี่นี่ก่อนที่จะมาเล่นกับเราเกมนี้นี่เขาไม่ชนะเกมพรีเมียร์ลีกมา9 นัดติดต่อกันนะครับอันนี้นับย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนปีที่เขาตกชั้นเลยนะเมื่อ2ฤดูกาลก่อนนะครับแล้วก็ ออกสตาร์ทมาในฤดูกาลนี้ 5 เกมเนี่ยยังไม่ชนะใครนะครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เก็บได้แต้มเดียวตอนนี้รั้งอยู่รองบ๊วยของตารางด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแค่ทีมเดียวคือตอนนี้ 3 อันดับท้ายคือเป็นทีมเลื่อนชั้นหมดทุกทีมเลยนะครับซึ่งนี่คือครั้งที่ 5 จาก 9 ฤดูกาลหลังสุดในพรีเมียร์ลีกที่ เบอร์ลี่ออกสตาร์ท 5 เกมแรกของฤดูกาลแล้วไม่ชนะใครเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือในวันที่เขาแพ้แมนยูเนี่ยเขาเป็นทีมที่จ่ายบอลสำเร็จมากที่สุดในฐานะผู้แพ้นะ เพราะว่าจ่ายบอลสำเร็จมากถึง 572 ครั้งเลยนะครับแต่ทีมแพ้ <laughs> นะฮะสำหรับทีมของวันซองกอมปานีนะครับ ส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้คือโทมัสบรามอลนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ตัดสิน หน้าใหม่นะหน้าใหม่มากๆนะเพราะว่า เพิ่งจะได้ขึ้นมา ตัดสินเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับส่วนมากก่อนหน้านี้ก็จะไปตัดสิน U21 ซะเยอะนะครับ ไม่แน่ใจเคยตัดสินนิวคาสเซิลหรือเปล่า น่าจะยังไม่เคยได้มั้งอาจจะยังไม่เคยหรือผมอาจจะหาไม่เจอพูดผิดขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คความพร้อมหน่อยนะฮะความพร้อมวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าโอ้เรามีตัวเจ็บพอสมควรเหมือนกันนะครับที่จะไม่มีแน่ๆคือโจวิลล็อกแล้วก็ฮาวิบานนะครับล่าสุดที่เจ็บไปอัปเดตมาแล้วว่าต้องพัก 3 เดือนนะครับเท่ากับว่าในปี 2023 เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นฮาวิบาสแล้วนะครับก็เจอกันอีกทีคือปีใหม่เลยครับ 2024 นะฮะอาการบาดเจ็บที่นิ้วเท้าข่าวดีเล็กๆคืออาจจะไม่ถึงขั้นต้องผ่าคือถ้าผ่าเนี่ยอาจจะต้องพักนานกว่านี้นะฮะแต่ 3 เดือนนี่ก็ถือว่านานมากๆแล้วนะครับในขณะที่โจวิลล็อกเนี่ย ใกล้แล้วเดือนหน้าคือหลังเบรกทีมชาติในช่วงกลางเดือนตุลาเนี่ยช่วงปลายเดือนตุลาเราน่าจะได้เห็นวิลล็อกกลับมาแล้วนะครับอีกคนที่ น่าจะได้เห็นในเร็วๆนี้คือเอมิลคราฟนะครับหายเจ็บเรียบร้อยแล้วแล้วก็เกมนี้รู้สึกว่าเนี่ยณเวลาที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยเกม U21 ไม่แน่ใจเตะยังวะเห็นว่าเกม U21 เนี่ยจะให้เอมิลคราฟเนี่ยลงไปเคาะสนิมด้วยนะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าลีก U21 หรือพรีเมียร์ลีก2เนี่ย เขามีโควต้าอายุเกินนะครับคือโควต้าอายุเกินก็สามารถลงเล่นได้เขาจะให้แบบพวกนักเตะ senior ที่อาจจะแบบเพิ่งหายเจ็บอะไรเงี้ยได้เหมือนมี game time มาเรียกความฟิตของตัวเองหน่อยอะไรประมาณนั้นจะเตะคืนนี้เวลา ตีหนึ่ง กับ ทีม U21 ของ Nottingham Forest นะฮะใครอยู่ไหวก็รอดูกันแล้วกันนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็จะมีอย่าง คาร์ลวิลสันมีอาการตึงที่ hamstring นะครับอันนี้เอ็ดดี้ก็บอกแล้วว่าเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะทำให้วิลสันลงเล่นในเกมนี้ให้ได้ฉะนั้นยังมีลุ้นอยู่ว่าจะลงสนามได้นะครับเช่นเดียวกับอเล็กซ์อีซักที่นัดล่าสุดก็มีอาการเจ็บน่องนะครับก็ยังต้องเช็คว่าจะลงเล่นในเกมนี้ได้หรือเปล่า ส่วนบูโน่ก็อย่างที่เห็นกันเกมนี้เขา เกมกับซิตี้เขาเหมือนแบบ มีช็อตหนึ่งที่เขาข้อเท้าพลิกอ่ะแต่ก็ยังเล่นได้จนจบเกมแต่ยังไงเกมนี้เขายังต้องเช็คกันโดยละเอียดว่ามันจะหนักหนาสาหัสบานปลายอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็สเวนบอตแมนเนี่ยมีการเจ็บเข่ามาตั้งแต่ก่อนเกมกับซิตี้แต่ว่าเป็นลักษณะการเจ็บเล็กน้อยนะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะลงสนามในเกมนี้ได้นะครับ โอ้แล้วก็ มันจะมีคนอื่นอย่างเช่นแดนเบิร์นอีกแดนเบิร์นป่วยนะครับป่วยก็ไม่ได้มีชื่อลงเล่นในเกมกับซิตี้รวมไปถึงดูบาฟก้าที่ ชื่อก็หายไปเห็นบอกว่า น่าจะป่วยเหมือนกันนะครับก็เลยไม่มีชื่อก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าวันนี้อาจจะกลับมามีชื่อดูบาฟก้าจะมีชื่อกลับเป็นสำรองส่วนเบิร์นก็น่าจะมีโอกาสกลับมาออกสตาร์ทในเกมนี้นะครับในขณะที่ เบิร์นลี่เนี่ยหลักๆจะไม่มีดาวยิงสูงสุดของทีมในเวลานี้คือไลฟอสเตอร์ที่ติดโทษแบนนะครับวิตินโยไมเคิลโอบาเฟมี่โยฮันกุตมุนซันดาโกชูลินอฟแล้วก็ยามาเอ็กดาวเจ็บหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องไปเช็คกันอีกทีหนึ่งนะฮะถึงความพร้อมเอ็ดดี้ก็ ให้สัมภาษณ์ ก่อนเกมนะครับโอ้ก็ คุยกัน หลายๆเรื่องหลายๆ topic ที่ถามกันมาเหมือนกันจริงๆ หลักๆที่โดนผู้สื่อข่าวถามเลยคืออาการบาดเจ็บก่อนนะก็เลยไปโฟกัสกับการ พูดถึงอาการเจ็บของฮาวิบาร์ไปก่อนว่าอ่ะก็ confirm ว่าจะต้องพัก3 เดือนไม่ได้มีการผ่าตัด อะไรอ่ะอย่างน้อยข่าวดีคือไม่ได้ผ่าตัดเพราะไม่งั้นคงพักนานกว่านี้นะแต่ไงก็ต้องให้เวลาเขาในการพักฟื้นร่างกายของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่าจะกลับมาเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็พูดถึง โปรแกรมการแข่งขันในซีซั่นนี้ซึ่งมันก็มีความแตกต่างจากฤดูกาลก่อนนะครับแต่ก็ว่ากันไป แบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะเตรียมทีมในแต่ละสัปดาห์ ให้มีความพร้อมที่สุดในแต่ละเกมนะก็จะพยายามเตรียมตัวผู้เล่นให้เต็มที่แต่ว่าด้วยระยะเวลาด้วยกรอบระยะเวลาที่มันค่อนข้างบีบมากขึ้นมันก็เหมือนเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่เขาต้องพยายาม handle หรือว่าปรับจูนให้ได้เหมือนกันนะครับก็มีชื่นชมจามาลาเซลนะบอกว่ามันก็ไม่ง่ายที่กัปตันทีมอย่างเขาจะไม่ได้แบบลงสนามอย่างสม่ำเสมอเท่าไหร่เกมกับซิตี้ก็ถือว่าเป็นบททดสอบที่ดีมากๆนะครับกับการที่มองหาจังหวะการเล่น ในสนามอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คิดว่า ลาเซลทำหน้าที่กับพอดาเมจได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วทั้งคู่ก็เคยเล่นด้วยกันมาแล้วนะฮะ แล้วก็ชื่นชมจามาลในการเป็นผู้นำอยู่เบื้องหลังนะครับความเป็นมืออาชีพที่รักษาบรรยากาศในห้องแต่งตัวได้เป็นอย่างดีนะครับในขณะที่การกลับมาของโจลินตันเนี่ยโอ้ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีจากเกมล่าสุดเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันซึ่งเอ็ดดี้ก็ชมโจลินตันอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะฮะการได้เขากลับมาเนี่ยก็น่าจะช่วยแบ่งเบาภาระแล้วก็ทำให้เรามีทางเลือกในแดนกลางมากขึ้นด้วยนะครับก็แอบกังวลอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของบรูโน่เหมือนกันแต่เขาคิดว่า บรูโน่หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากแล้วก็น่าจะลงสนามได้ในเกมนี้แล้วก็เหมือนแฟนๆเนี่ยแต่งเพลงเชียร์ให้กับตัวเขารวมไปถึงเจสันทินดอลด้วยซึ่งตัวเขาก็รู้สึกยินดีแล้วก็ซาบซึ้งกับสิ่งที่แฟนๆมอบให้กับเขารวมไปถึงทินดอลนะฮะเรียกว่าเป็น สอง เหมือนคนจือคนคู่อ่ะมันก็เหมือนเป็นมือขวาคู่บุญของเอ็ดดี้แล้วก็เคยเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมกันมาตั้งแต่เล่นให้กับบอร์นมัธในยุคที่แบบ ยุคล้มละลายอ่ะมันก็เหมือนเติบโตด้วยกันมาฝ่าฟันอุปสรรคอะไรด้วยกันมานะฮะสองคนนี้ก็เลยค่อนข้างเข้าขารู้ใจกันเป็นอย่างดีนะฮะ พอทีนี้เหมือนนักข่าวก็แซวๆว่านี่คือเกมที่เราเล่นวันเสาร์ 3 ทุ่มนะตั้งแต่เดือนเมษาเลยนะคือโอ้โห เกือบครึ่งปีอ่ะที่เราไม่ได้เล่นเวลานี้นะครับเอ็ดดี้บอกโอ้ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย <laughs> แต่เขาก็ค่อนข้างเคยชินกับการที่แบบเตรียมตัวเองเพื่อดูบอลตั้งแต่สมัยเด็กนะกับการดูบอลในเวลาบ่าย 3วันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเองก็ยังชอบนะฮะเป็นช่วงเวลาที่เขาชอบและเราก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เราต้องเล่นด้วยวันที่มันแตกต่างมากขึ้นกว่าเดิม <laughs> อะไรประมาณนั้นทีนี้ก็ชื่นชมติโน่ ลิฟาเมนโตว่า ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดกับซิตี้นะฮะสู้กับแจ็คกรีลิชได้เป็นอย่างดีทีเดียว อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็นี่คือบทสัมภาษณ์คร่าวๆของเอ็ดดี้ฮาวนะครับทีนี้มาพูดถึงเบอร์ลี่หน่อยกันแล้วกันนะฮะพอพูดถึงเบอร์ลี่เนี่ย เชื่อว่าภาพจำของหลายๆคนจะไปนึกถึงทีมที่ เน้นบอลโยนเป็นทีมสไตล์อังกฤษแบบดั้งเดิมจ๋ามาก่อนในยุคที่ยังเป็นชอนไดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอมาเป็นในยุคของแวงซองกัมปานีเนี่ยโอ้ มันแตกต่างจากภาพเดิมที่เราเคยเห็นเบอร์ลี่ไปเลยนะคือเบอร์ลี่ในยุคของกัมปานีกลายเป็นทีมที่แบบเล่นเน้นต่อบอลเล่นบอลสวยงามแบบยุโรปไปแล้วแล้วผมเคยมีโอกาสได้ภาพเบอร์ลี่ของกัมปานีมาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ในแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้วมันเป็นเบอร์ลี่ที่แบบแตกต่างจากเดิมจริงเหมือนแมนซิตี้ขนาดย่ออ่ะมันเหมือนเป็นแมนซิตี้ขนาดย่อเหมือนกันนะครับมีรูปแบบการเล่นที่สวยงามทีเดียวแต่ก็ต้องยอมรับว่าด้วยคุณภาพผู้เล่นของเขามันไม่ได้เท่ากับซิตี้อ่ะมันก็จะเห็นว่ามันยังมีแบบมันยังมีช่องว่างยังมีช่องโหว่อยู่เยอะเหมือนกันมันเลยทำให้ผลงานของเบอร์ลี่ในช่วง5เกมแรกก็อย่างที่เห็นว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจมากนักนะครับโอเคว่า ถึงผลงานของเขาจะไม่ค่อยดีและสถิติในภาพรวมของเราเหนือกว่าเขาแต่ยังไงเราก็ต้องไม่ประมาทนะครับเกมตรงกลางผมว่าจะเป็นหนึ่งในคีย์สำคัญเพราะว่าด้วยความที่เป็นทีมเน้นกลางครองบอลเนี่ยเกมตรงกลางน่าจะฟาดฟันกันเยอะกับการที่จะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกหรือว่าเชื่อมบอลไปจนถึงแดนหน้าได้อะไรประมาณนั้นผมเชื่อว่าเกมเราอาจจะไม่ได้แบบครองเบ็ดเสร็จอะไรขนาดนั้นในแง่ของ possession หรือว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะแต่ก็ยังเชื่อว่าเราจะสร้างโอกาสได้แล้วสามารถเก็บ3คะแนนเหนือเบอร์ลี่ในเกมนี้ก่อนจะไปลุยเกมยุโรปกับ ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับยังไงก็รอลุ้นกันไปส่วน 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้เนี่ยแน่นอน rotation จากเกมซิตี้หลายๆคนที่ได้พักจากเกมซิตี้เนี่ยก็น่าจะได้กลับมาลงสนามในเกมนี้ประตูคงไม่เปลี่ยนก็ยังเป็นนิกโป๊ปเหมือนเดิมในขณะที่เซนเตอร์เนี่ยผมยังคิดว่าบอตแมนที่ตอนแรกมีรายงานว่าเจ็บเข่าเขาน่าจะลงเล่นได้นะก็คู่กับฟาเบนแชร์เหมือนเดิมส่วนแดนเบิร์น น่าจะหายป่วยทิปเปียก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะครับเกมช่วงกลางสัปดาห์ก็ได้พักเต็มที่ก็น่าจะได้กลับมายืนในตำแหน่งแบ็กซ้ายและแบ็กขวากันทั้งคู่ส่วนมิดฟิลด์เนี่ยเอาจริงๆเลือกยากเหมือนกันนะเพราะด้วยความที่ได้โจลินตันกลับมาอีกคนนึง ลองซาฟก็เล่นได้ดีในช่วง 2-3 เกมที่ผ่านมาบูโน่เองก็น่าจะยังเป็นตัวยืนเหมือนเดิมในขณะที่เอเลแอนเดอร์สันในนัดล่าสุดก็ถือว่าเล่นได้ดีเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เอ็ดดี้เองมีตัวเลือกมากขึ้นที่จะ rotation แต่ก็สามารถมองเผื่อในเกมกับเปแอสเชไปด้วยแต่ผมยังคิดว่า โจเพิ่งลงเล่นในเกมนี้นัด กับเบอร์ลี่อาจจะได้เป็นสำรองคือเกมความหนักเรียกว่าไงความยากมันอาจจะไม่เท่าเกมยุโรปฉะนั้นผมยังมองว่าเอ็ดดี้อาจจะเก็บโจลินตันไว้เล่นกับเปแอสเชเกมนี้ไม่ลงแต่ให้บูโน่ยืนเป็นเบอร์ 6 เหมือนเดิมและเล่นกับลองซาฟและเอเลียแอนเดอร์สันเพราะแอนเดอร์สันนัดเมื่อคืน วันพุธก็ได้พักได้ลงมาในช่วงแบบ ครึ่งหลังอะไรเงี้ยมันก็มีเวลาได้พักฟื้นตัวเองในระดับหนึ่งกันฉะนั้นเกมนี้ผมยังคิดว่า3มิดฟิลด์เราจะยังใช้ชุดเดียวกับวันที่ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแต่ตัวรุกเนี่ย อาจจะมีการปรับเพราะว่านัดที่แล้วเราให้บานยืนเป็นตัวจริงในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็มาใน นัดเมื่อคืนกลางสัปดาห์เนี่ยก็มีการ เปลี่ยนเอาลุยส์ฮอลมาเล่นนัดนี้มีโอกาสว่ากอร์ดอนอาจจะได้ลงเพราะว่าเกมกลางสัปดาห์ก็ลงเล่นแค่ครึ่งเดียวอาจจะยืนทางซ้ายอามิรอนน่าจะได้กลับไปยืนทางขวาส่วนหน้าเป้าก็คงจะได้คาร่าวิลสันยืนคงเก็บอีซักไว้เล่นกับเอเช ถ้าลงเล่นไหวนะ แต่ถ้าวิลสันกับอีซักไม่ไหวทั้งคู่เลยเนี่ยก็นั่นแหละอาจจะได้เห็นกอร์ดอนยืนเป็นหน้า <laughs> และด้านข้างจะเป็นอามิรอนกับเมอร์ฟี่ก็ได้อาจจะเป็น2คนนี้ก็ได้ด้วยความที่จริงๆ ทางซ้ายเนี่ยเราก็มีตัวเลือกเยอะนะเมอร์ฟี่ก็เล่นได้โจลินตันก็เล่นได้ แอนเดอร์สันก็เล่นได้มันก็สามารถสลับกันได้โตนาลี่ผมก็ยังคิดว่า เขาอาจจะได้เล่นวันที่เล่นกับเปแอสเชเกมยุโรปเกมนี้อาจจะได้พักเหมือนกัน ก็เป็นการ rotation นะเป็นการ rotation ผู้เล่นเพื่อให้มีความสดมากที่สุดในการบดกับเบอร์ลี่นะฮะอันนี้ก็เป็นการ คาดการณ์นะว่า ตัวจริงน่าจะออกมาประมาณนี้ลืมจับผังให้ดูเดี๋ยว จัดผังให้ดูแป๊บหนึ่ง มันกระชั้นแล้วจนแบบจัดอะไรไม่ทันขออภัยแป๊บหนึ่งเปิด1 2 3 4น่าจะ ออกมา น่าจะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะตัวจริงที่ผมคาดนะว่าจะลงเล่นในเกมกับเบอร์ลี่แต่ก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าจะถูกสักกี่ตำแหน่ง <laughs> ก็นี่ก็คือการพรีวิวนะฮะก่อนเกมกับเบอร์ลี่ก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าคู่นี้จะเตะกันในวันเสาร์ที่30เวลา 3 ทุ่มนะครับถ่ายทอดสดผ่านช่อง True Premier League ฟุตบอล 6 ก็รอลุ้นรอเชียร์กันได้รู้สึกว่า เขาจะมีงาน meeting กันด้วยนะฮะใครว่างก็แวะไปพบปะสังสรรค์ก็ได้เสียดายผมไม่ได้ไปเพราะว่าผมติดภาคก็เวลาเดียวกันนี่แหละ 3 ทุ่มผมคู่อีกภาคอีกคู่หนึ่งคือแมนยู <laughs> ผมไปภาคแมนยูเจอกับคริสตัลพาเลซนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันหมายถึงฝากดูคู่นิวคาสเซิลด้วย <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะสำหรับการพรีวิวก่อนเกมกับเบอร์ลี่นะครับ